โดยในพิธีภาคเช้าคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 ผ่านระบบออนไลน์ พร้อมทั้งประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีประธานประจำสัปดาห์นี้ คือกัลยาณมิตรปรมา ศรีจินดา หลังจากนั้นผู้แทนสาธุชนได้จุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร โดยมีกัลยาณมิตรแถว กัลยาณมิตรบุญทัน สอประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวร ถวายแด่คณะสงฆ์ และทางด้านคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมตกภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมวันดี ทองพระจันทร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้พระใบฎีกากิตติ กิตติโก ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาเล่าธรรมะ เรื่องการอุทิศบุญให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งผู้ที่ละโลกไปแล้วนั้น ไม่สามารถสั่งสมบุญได้ ต้องรอให้หมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ทำบุญและอุทิศไปให้ แต่สำหรับท่านสาธุชนที่ยังมีกายหยาบอยู่ มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ยังสามารถสั่งสมบุญได้ด้วยตนเอง จากนั้นพระอาจารย์ได้เชิญชวนสาธุชนทุกท่าน ให้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ ในพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ประจำปีนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นี้ค่ะ